สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผู้มีใจรักในการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม 64 นะครับ วันนี้ผมแฮ็กเกอร์ฟาร์มแพะนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมวิธีการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ทำไมเราต้องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ก็เพราะว่าเวลาที่เราเอาข้าวไปหว่านไปดำ ไปตกกล้าอะไรเนี่ย มันจะมีถ้าเกิดเราไม่คัดเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันจะมีพวกเมล็ดลีบเมล็ดไม่เต็มนะครับ พอเวลาเราไปหว่านอัตราการงอกก็ไม่ดี ยิ่งถ้าเกิดเราไปใช้เครื่องหยอดเนี่ย สมมติว่าหยอดไป100เมล็ด แต่ว่ามันมีเมล็ดที่ไม่งอกอยู่สัก20-30เมล็ดเนี่ยเราก็ต้อง ไป ปลูกแซมปลูกซ่อมนะครับ เราก็ต้องไปเสียเวลาในจุดนั้นนะครับ สู้เราเสียเวลาตั้งแต่แรกคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวทำไม่ดีนะครับ เราก็จะได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีอัตราการงอกที่สูงนะครับ อย่างน้อยๆก็ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ ส่วนวิธีการคัดนะครับ เราจะมีวัสดุอุปกรณ์อยู่ อย่างแรกนะครับ ก็คือถังพลาสติก เป็นลักษณะทรงกระบอกทรงกลมทรงสูงนะครับ เพื่อเวลาเราใส่น้ำเข้าไป แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวลงไปเนี่ยมันจะจมลงไปในน้ำที่ลึกนะครับ เราไม่ สมควรที่จะเอา วัสดุหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็น ความกว้างๆนะครับ อย่างเช่นพวกกระมังกว้างๆอย่างเงี้ยไม่สมควรจะเอานะครับ ก็ให้เลือกเป็นวัสดุที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอกนะครับ มันจะได้คัดเมล็ดพันธุ์ได้ดีนะครับ แล้วก็ เราก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ อันนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นถัง200ลิตรนะครับ ผมใส่น้ำไปประมาณสัก120ลิตรนะครับ แล้วก็ จะมีอีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือ เราจะใส่เกลือแกงเข้าไปนะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยมันมีความเข้มข้นขึ้นมาอีกสักนิดนึง สมมติว่าน้ำ100ลิตรก็เราลองใส่ไปประมาณสักเกลือประมาณสัก 4-5 โลนะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยมันมีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นมานะครับ ข้าวที่มีเป็นเมล็ดเต่งตึงเนี่ยมันจะได้จมลงไป ส่วนเมล็ดลีบเมล็ดข้าวดีดข้าวด้อยเนี่ยมันจะลอยขึ้นมานะครับ เราก็ตักช้อนข้าวพวกนั้นไปให้ไก่กินนะครับ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ข้าวของเรานะครับ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกของเรา อันนี้เป็นข้าวพันธุ์หอมนาคานะครับ เป็นข้าวเหนียวสายพันธุ์ใหม่ กลิ่นหอมนุ่มนะครับ ผลผลิตสูง ทนต่อโรคนะครับ ทนแล้งทนน้ำท่วมนะครับ ทนน้ำท่วมได้ ประมาณ2อาทิตย์นะครับ ทนน้ำท่วมฉับพลันได้ถึง2อาทิตย์เลย อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้จากแปลงนาของเราเองนะครับ ได้จากแปลงนาที่เราปลูกด้วยมือนะครับ ด้วยวิธีการปักดำ แล้วก็คัดเมล็ดพันธุ์มาอย่างดีนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวด้วยมือนะครับ เพื่อไม่ให้มีเมล็ดพันธุ์ปนนะครับ อันนี้เราก็ผมจะเอาไปปลูกในนาพื้นที่ ประมาณ13ไร่นะครับ ในฤดูนาปี 64 นี้นะครับ ผมจะปลูก เป็นวิธี นาหยอดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด เราไปใช้วิธีปักดำเนี่ยมันจะ ทางบ้านผมเนี่ยจะหาแรงงานค่อนข้างยากนะครับ ทำให้ มันจะเป็นปัญหาในการผลิตนะครับ ส่วน เมื่อเราคัดเมล็ดพันธุ์เสร็จนะครับ วิธีการคัดเนาะเราก็จะเอาน้ำใส่เอาเกลือใส่ เสร็จแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้าๆกันแล้วก็ทิ้งไว้ให้มัน เมล็ดพันธุ์ที่ดีเนี่ยมันจะตกลงไปด้านล่างนะครับเราก็จะใช้ตะแกรง เป็นตะแกรงนี้ครับอันนี้เป็นฝาชีนะผมก็เอามาช้อนเนี่ยแหละครับมาช้อนเมล็ดพันธุ์ข้าว ด้อยนะครับเขาเรียก ข้าวลีบนะ ข้าวลีบข้าวดีดข้าวด้อยพวกนี้นะครับแล้วก็ช้อนขึ้นมา คนนี้ก็เอาไปให้เป็ดให้ไก่กินนะครับให้ปูให้ปลาได้นะครับก็จะไม่ได้ทิ้งนะครับ อันนี้เป็น เมล็ดข้าวที่คัดมาสักพักนึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นเมล็ดข้าวที่ไม่เต็มนะครับส่วนเมล็ดข้าวที่เต็มมันจะตกอยู่ด้านล่างผมก็จะตักขึ้นมา ไว้ ในตะกร้าเนี่ยครับอันนี้คือเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เป็นเม็ดเต่งตึงนะครับเม็ดที่สมบูรณ์มีความสมบูรณ์มากพอนะครับ พอเราเอาขึ้นมาแล้วเสร็จผมก็จะเอาไปล้างน้ำเกลือออกนะครับเพราะว่าในถังนี้มันมีน้ำเกลืออยู่เราก็จะล้างน้ำเกลือออกนะครับ ส่วนวิธีการคัดก็มีประมาณนี้นะครับ เรา ยอมเสียเวลาทำดีๆคัดดีๆตั้งแต่ตอนแรกนะครับเพื่อจะได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่สมบูรณ์นะครับเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาปลูกซ่อมปลูกแซมทีหลังนะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการคัดเมล็ดพันธุ์ในแนวของ แฮ็กเกอร์ฟาร์มแพะนะครับที่จะให้ทุกท่านได้ชมนะครับส่วนน่าจะวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนก็ผมจะได้เอาเมล็ดพันธุ์ เนี้ยไป หยอดนะครับส่วนถึงตอนที่หยอดผมก็จะไปถ่ายอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ